GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมช่องนี้อยู่ วันนี้ก็มีข่าวคราวของทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อและแบรนด์สินค้านะคะของหวังอี้ป๋อวันนี้ก็มีอัปเดต อย่างเช่น Lacoste แบบนี้เราก็ดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็มาคอมเมนต์ถามกันหวังอี้ป๋อเขาหายไปไหนอะปอตี้ไปไหนอะหวังอี้ป๋อไปไหนทำไมเงียบจังเลย ตั้งแต่ไปฝรั่งเศสแล้วไปปารีสแล้วหายไปเลย เงียบมากๆหวังอี้ป๋อก็คงกำลังทำงานอยู่แน่นอนที่สุดแหละพี่น้อง เพราะว่างานเยอะมากจริงๆ เราก็เป็นกำลังใจนะส่งกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อสำหรับการทำงาน ในช่วงวันนี้ค่ะแบรนด์ Lacoste ก็มีคลิปค่ะของหวังอี้ป๋อที่ประเทศฝรั่งเศส มาให้เราเห็นกันด้วย เท่มากๆเลยนะคะหวังอี้ป๋อกับการเดินทางไปร่วมงาน Paris Fashion Week อย่างที่เราทราบกันนะคะวันแรกก็ไปร่วมงานชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ Lacoste วันที่2ฮะ Loewe วันที่3นะคะก็เป็นแบรนด์ Chanel ในช่วงวันนี้ค่ะ Lacoste ก็ปล่อยออกมาให้เราได้เห็นกันสอบแฟชั่นนะคะของหวังอี้ป๋อกับแบรนด์ Lacoste หล่อเท่มากๆเลยนะคะ ความยาวแบบเกือบที่จะนาทีหนึ่ง เราจะได้เห็นหวังอี้ป๋อนะคะ อารมณ์แบบเล่นเปตอง มีเล่นเปตองด้วย กีฬาแบบว่าเอาหมดทุกชนิดจริงๆ ทั้งเทนนิสนะคะ ทั้งสเก็ตบอร์ด แข่งรถมอเตอร์ไซค์แข่งรถยนต์ ฟุตบอลก็เตะเก่งนะคะหวังอี้ป๋อ ก็เรียกว่า run แทบจะทุกวงการจริงๆ ไปกันให้ครบเลยบานาน่าอิงก็มีอัปเดตด้วยนะคะ เป็นหวังอี้ป๋อค่ะแฟชั่นเสื้อลายอ่ะน่ารักมากๆ แล้ววันนี้หวังอี้ป๋อ Official นะคะก็ยังได้อัพรูปภาพหวังอี้ป๋อกับเสื้อผ้าของแบรนด์ Lacoste ค่ะ เป็น episode ที่ 1 EP 1 นั่นเอง บอกว่าบันทึกช่วงเวลาดีๆ ในกรุงปารีสหล่อเท่ทุกภาพเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับทางด้านของหวังอี้ป๋อ Official ด้วย ได้เห็นเท่านี้เราก็โอ้โหดีใจแล้วพี่น้อง ส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะหวังอี้ป๋อจะทำอะไรอยู่ในช่วงเวลานี้ก็ตามที ก็ขอให้งานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นราบรื่น แน่นอนที่สุดนะคะ เราช่วยกันอธิษฐานเผื่อสุขภาพของหวังอี้ป๋อด้วย คือนางแบบว่าไปที่ไหนก็ตามทีทำงานก็จะไม่สบาย เป็นไข้บ้างอะไรบ้างอะเนื่องจากว่าทำงานหนัก พักผ่อนน้อย เรารอคอยผลงานในส่วนอื่นอยู่นะคะหวังอี้ป๋อโดยเฉพาะภาพยนตร์เรื่อง Intercross
I was born to love you.
แล้วขอแสดงความดีใจกับเซียวจ้านจ้านเกอด้วยนะคะ วันนี้ก็เปิดตัวค่ะแบรนด์สินค้าใหม่ล่าสุด เป็นแปรงสีฟันไฟฟ้านะคะ Philips Sonicare หล่อมากพี่น้อง ไม่ได้สังเกตแปรงสีฟันเลยนะคะแบบ สังเกตใบหน้าเซียวจ้านหล่อมากสำหรับแบรนด์นี้นะคะก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่ในมือเซียวจ้านนะอัปเดตล่าสุดเนี่ย 22 แบรนด์ในช่วงของวันนี้นะคะวันที่ 20 มีนาคม ปี 2025 กับแบรนด์นี้นะคะ Philips Sonicare เนี่ยเซียวจ้านก็เป็น Global Brand Ambassador ก็เป็น Ambassador ระดับโลกค่ะของแบรนด์นี้ อย่างที่เราเห็นอยู่ตารางสินค้าที่เซียวจ้านนะทำการโปรโมทให้เนี่ยตำแหน่งของ Global Brand Ambassador ตำแหน่งของ Ambassador ระดับโลก 17 แบรนด์ด้วยกัน Philips Sonicare นะคะก็มีการ welcome เซียวจ้านแบบน่ารักมากๆ บอกว่าเมื่อคุณกล้าได้กล้าเสียเท่านั้นคุณจึงจะแข็งแกร่งขึ้นได้ การดูแลอย่างพิถีพิถันนั้นต้องอาศัยความอ่อนโยนเท่านั้น ประกาศตำแหน่งแบบเป็นทางการ Global Brand Ambassador เซียวจ้าน ร่วมสร้างโซนสุขภาพช่องปากที่แบบแสนสบาย เสริมสร้างประสบการณ์ช่องปากที่ดีเยี่ยม ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย แล้วก็เปิดศักราชใหม่ของการดูแลฟันด้วยวิทยาศาสตร์ เราขอแสดงความดีใจด้วยนะคะเซียวจ้านสำหรับแบรนด์สินค้าค่ะแบรนด์ล่าสุด เปิดตัวในช่วงวันนี้ตอนสายๆนะคะเซียวจ้านก็อัปเดตโฆษณาความยาวแบบ 41 วินาทีสำหรับ Philips Sonicare บอกว่าเป็นสถานที่ที่ความสะอาดและความอ่อนโยนนั้นเป็นของคู่กัน แล้วก็มาเริ่มต้นความสุขสบายในแต่ละวันของคุณไปด้วยกันกับ Philips Sonicare วามชอบภาพนิ่งภาพนี้มากเลยนะคะโหหล่อน่ารักมากๆเซียวจ้านนะคือ Ambassador ระดับโลกค่ะของ Philips Sonicare Lefty ค่ะประกาศ Top 10 นะคะสำหรับแบรนด์ที่มีมูลค่าทางสื่อเนี่ยสูงสุดในงานมิลานแฟชั่นวีคประจำปี 2025 ซึ่งเสี่ยวจ้านก็เดินทางไปร่วมงานอยู่แล้วนะคะ ในฐานะของ Global Brand Ambassador ค่ะของแบรนด์ Tod's นอกเหนือจากนั้นกุชชี่ด้วย ที่เราเห็นอยู่ในชาร์ตนะคะเซียวจ้านก็เป็นดาราจีนนะเพียงแค่คนเดียวในชาร์ตนี้ อยู่ในอันดับที่ 9 นะคะกับมูลค่าของสื่อทั้งสิ้นเนี่ย 5,114,019 ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา คือเป็น top influencer นะคะสูงที่สุดเซียวจ้านของเรานะคะก็เป็น Global Brand Ambassador ค่ะของแบรนด์ Tod's และกุชชี่นั้นอยู่ในอันดับที่ 2 มูลค่าของสื่อนะสูงถึง 24,38,734 ดอลลาร์ยอดรวมมูลค่าของสื่อก็มีเซียวจ้านอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เพราะว่าเซียวจ้านเขาก็เป็น Global Ambassador อยู่ในนี้ด้วยก็ส่งท้ายกันที่คลิปนี้นะคะ จากทางด้านของเซียวจ้านซีโอค่ะในโตวิน TikTok จีนนะคะว่าชะลอฝีเท้าแล้วก็เดินตามเซียวจ้านเข้าไปในฝูงชนที่พลุกพล่าน แล้วก็สูดกลิ่นที่แบบหอมสดชื่น เซียวจ้านกินไอศครีมนะหล่อน่ารักมากๆ ขอบคุณสำหรับการอัปเดตด้วยนะคะสำหรับเซียวจ้านสตูดิโอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมข่าวสั้นๆนี้ค่ะอัปเดตผลงานของทั้งเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนะคะวันนี้ก็เป็นในส่วนของแบรนด์สินค้าต่างๆ เราก็ส่งกำลังใจให้กับทั้งสองคนด้วยที่เรารักมากๆ ทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อและแบมก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านด้วย คุณยายคุณแม่คุณป้านะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูแลรักษาสุขภาพนะอากาศก็เปลี่ยนแปลง จากร้อนจัดก็มาเย็นจัดอีกแล้วนะคะ วันนี้ลมก็กรรโชกแรง ขอทุกคนนั้นดูแลรักษาสุขภาพและขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านอย่างมากล้น แล้วกลับมาเจอกันกับแวมได้ใหม่ในข่าวต่อไปนะคะสำหรับช่วงนี้สวัสดีค่ะ